เตรียมพร้อมให้ พี ซี ของคุณล้ำสมัย ด้วย ASRock Mainboard บี เจ็ดหกศูนย์ พี จี Lightning ดี ดี อาร์ สี่ เมนบอร์ดที่รองรับทั้ง CPU รุ่นใหม่อย่าง Intel Gen สิบสาม และ Gen สิบสอง พร้อมฟีเจอร์เด็ดสำหรับการใช้งานที่เสถียรและมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมทำงานกราฟิก หรือใช้งานทั่วไป ASRock ตัวนี้ตอบโจทย์ได้หมด รายละเอียดสินค้า รองรับ CPU Intel Gen สิบสาม และ Gen สิบสอง ชิปเซ็ต Intel บี เจ็ดหกศูนย์ รองรับ RAM ดี ดี อาร์ สี่ สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ กราฟิกรองรับความละเอียดสูงสุดถึง แปด เค ช่องเสียบ เอ็ม ดอท ทู สำหรับ NVMe SSD ที่เร็วแรง ระบบเสียงคุณภาพสูง Nahimic Audio พอร์ตเชื่อมต่อครบครัน ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง เอช ดี เอ็ม ไอ DisplayPort และอื่นๆ อัปเกรดเครื่องของคุณให้พร้อมลุยทุกการใช้งาน ด้วย ASRock Mainboard บี เจ็ดหกศูนย์ พี จี Lightning ดี ดี อาร์ สี่ ความทนทานระดับพรีเมียมพร้อมการรับประกัน สาม ปีเต็ม รีบสั่งซื้อเลยตอนนี้เพื่อไม่พลาดเทคโนโลยีที่ดีที่สุด ทักแชทหาร้านได้ทันทีหากมีข้อสงสัยหรือคำถามเพิ่มเติม
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ โค้ดนี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ